สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ไปรษณีย์แล้วนะคะ ไปรษณีย์เต่างอย เต่างอยจะไม่มีเคอรี่นะคะ เคอรี่นี่ถ้าจะส่งนี่อยู่ที่สกลนคร เต่างอยนี่มีไปรษณีย์กับ เจ เอ็น ที แต่เรามองว่าไปรษณีย์น่าน่าจะโอเคกว่า ก็เลย อ่า ก็เลยมาฝากไปรษณีย์นะคะ เป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอมของ พี่เอเวียนะคะ ฝากให้แอดเนยนะคะแอดเนย Channel ก็ไลน์ไปแล้วนะคะแอดเนยไม่อ่านไลน์แม่แหลมเลย เดี๋ยวจะโทรหาอีกทีนึงนะคะ หลังจากทำคลิปเดี๋ยวจะโทรหาอีกทีนึง แต่ว่าคลิปนี้น่าจะอัปโหลดตอนที่แม่แหลมกลับถึงบ้านแล้ว คือเน็ตแม่แหลมไม่ดีนะคะ ออกนอกไกลบ้านนี่มันไม่สามารถอัปโหลดได้มันช้า ใช้เวลานานก็เลยกลับไปอัปโหลดที่บ้าน แต่ทำคลิปไว้เป็นหลักฐานก็ว่าได้นะคะ ว่าเรามาส่งแล้ววันนี้มากับแจ๊สนะคะ มากับแจ๊ส จะมาส่งนะคะ คือคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแอดเนย น้องเขาบอกว่าส่งทางไปรษณีย์ได้ปลอดภัยนะคะ เคยส่ง เคยส่ง มานะคะ ก็ เดี๋ยวจะโทรหาแอดเนยนะคะไลน์ไปบอกน้องตั้งแต่เมื่อวานครั้งแรกแม่แหลมว่าจะ ไปอุดรนะคะ พอดีแพมเขาจะไปสอบอะไรของเขาก็ไม่รู้เขาบอกว่าวันอังคาร แต่แม่แหลมลืมถามลูกว่าอังคารไหน เข้าใจว่าอังคารพรุ่งนี้นะคะ ปรากฏว่า ไม่ใช่นะคะเป็นอังคารหน้าอังคารที่ยี่สิบห้ามันมันนานนะคะ ก็เลยตัดสินใจเอามาส่งไปรษณีย์ให้นะคะ เดี๋ยว ไลน์ไปบอกน้องแอดเนยแล้วนะคะ ว่าแม่แหลมจะส่งทางไปรษณีย์แต่น้องเขายังไม่อ่านไลน์แม่แหลมเลย นะคะ เดี๋ยว ถ้าน้องเนยนะคะ เห็นคลิปนี้ก็แม่แหลมมาส่งให้แล้วนะคะ น้ำหอม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูข้างในด้วยนะคะ คือขั้นตอนการส่งอะไร แต่ว่าคงจะไม่อัพลงนะคะ คงจะทำคลิปไปเป็นหลักฐานว่าเรามีการส่งแล้ว เราห่อเราอะไร อย่างนะคะ ก็ คือแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ พี่เอเวียจะค่อนข้างห่วงเรื่องกลัวแตกนะคะ เพราะว่าเหมือนกับหลายๆคนนะคะ บอกว่าน้ำหอมแบบนี้นี่ขวดข้างในนี่มันแตกง่าย คือเป็นคอเล็กๆนะคะ เท่าที่แม่แหลมทราบ แต่แม่แม่แหลมไม่รู้หรอกว่า น้ำหอมอันนี้ที่พี่เอเวีย ให้ส่งนี่ ไปมีลักษณะแบบไหนนะคะ ข้างใน ตามที่แม่แหลมแกะในไลฟ์สดวันนั้น คือแกะแค่นั้นนะคะ ห่อกลับมานี่แพมเป็นคนห่อผูกโบอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะไม่เหมือนกับที่ พี่เอเวียส่งไปให้น้องเนยดูนะคะ คือแพมก็ทำไม่เป็น คือวันนั้นแม่แหลมแกะในไลฟ์นะคะ หมายถึงโบด้านนอก ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่แม่แหลมทำคลิปไปแล้ว ตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็พี่เอเวียค่อนข้างเป็นห่วงนะคะ เรื่อง กลัวแตกกลัวอะไรกลัวไม่ถึง กลัวไม่ถึงมือแอดเนยนะคะ ก็เลย กำชับให้ อ่ามารับ ให้น้องเนยมารับเอง แต่ว่าติดต่อกับน้องเนยแล้วน้องเนยก็ไม่สะดวกที่จะมารับนะคะแม่แหลมก็เลยคิดว่าตอนนั้นนะคะพอดีจะไป ธุระกับแพมอยู่แล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่แหลมไปส่งให้แล้วให้มารับที่บขส อุดร แต่ปรากฏว่าเป็นอังคารหน้านะคะ ที่ต้องไป อังคารพรุ่งนี้นี่คือไม่ใช่ก็เลยมันนานนะคะ มันนาน แม่แหลมก็ เลยมีความไม่สบายใจ อยากจะส่งให้นะคะ เมื่อแอดเนยบอกว่าส่งไปรษณีย์ก็ได้แม่แหลมไม่เป็นไรนะคะ ก็เลยมาส่งไปรษณีย์นะคะนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ